ปกปักรักษาให้ครอบครัวของท่าน และตัวท่านเองมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ เซ็งลี่ตัวถังแกมึงเพ่งอางไฉง่วงกวงจิงบ่วงสื่อกิกเสียง คิดประสงค์สิ่งใดให้สมความปรารถนา ให้มีเงินทองไหลมาเทมา ขอบารมี ขอพร จากหม่าโจ้วตระกูลหวังหลี ปกปักรักษาเฮงเฮงรวยรวย ทีกงปอห่อสุขภาพให้แข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยตบมือดังๆให้ท่านเจ้าภาพสักครั้งนะครับ
ชุดหนึ่งครับ อีกชุดหนึ่ง
ซึ่งเป็นเจ้าภาพงิ้วคืนแรกเหล่งเท้านะฮะ
เอาไว้รวมกันค่ะถาดเดียว
เจ๊ใหญ่พร้อมกับเถ้าแก่นะครับ ผู้ใหญ่ใจดี ท่านเป็น FC คณะงิ้วไซ้ย่งฮงนะฮะ
รับข้างล่างทีเดียวเลยใช่ไหม
ได้มาเป็นเจ้าภาพร่วมถวายงิ้ว 2 คืนนะฮะ คืนนี้กับคืนพรุ่งนี้ เหล่งเท้านะครับ หัวมังกรนะฮะ คืนพรุ่งนี้ท่านจวงเตี้ยมนะครับ คืนพรุ่งนี้จวงเตี้ยมนะฮะ อีกหนึ่งเรื่องนะฮะ เดี๋ยวจะประกาศให้ท่านได้ทราบ
คิดทองขอให้ได้ทอง คิดแก่คิดแก่ หัวไส้ตัวทางเพลงอ้าง เฮงเฮงรวยรวย
ทีกงปอหอ อาม่าปอหอ เฮงเฮงรวยรวย ใช่ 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 ขอให้ท่านเจ้าภาพจงเจริญนะครับ หลายท่านถามผมว่าเต็งลังนั่นหน้าเวทีเนี่ยทำไมสวยจัง มาจากไหน ติดต่ออร่อยอร่อยร้านพร้อมพันธุ์นะครับ 12 พร้อมพันธุ์อร่อยอร่อยนะฮะ ติดต่อเจ๊เสียมได้นะฮะ เจ๊เสียมนะครับ มาให้คณะงิ้วได้แฝนถวายหม่าโจ้ ปีที่แล้วนะคู่เล็กครับ ปีนี้คู่ใหญ่นะฮะ ปีที่แล้วคู่เล็กกว่านี้นะครับ ไม่สวยแบบนี้ ปีนี้ใหญ่มากนะครับ เพราะว่ายิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งไหว้ยิ่งรวยนะฮะ รวยแล้วก็รวยขึ้นไปอีก มีแล้วก็ให้มีขึ้นไปอีกนะครับ เนี่ยฮะ บารมีของหม่าโจ้นะครับ ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะครับ ท่านได้มาเป็นเจ้าภาพงิ้วนะฮะ โป๊ยเซียนประทานพรนะฮะ